สวัสดีครับ ร้าน SKP Music Shop นะครับ วันนี้อยู่กับพี่เจ จะพามาชมเทเนอร์แซกโซโฟนนะครับยี่ห้อ Symphony นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น JYTS E หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวจะเปิดตัวกล่องให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นเลยครับดูสิ ดูครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่มาให้ก็จะมีเลย ถุงมือนะครับผม หนึ่งคู่ นี่จะเป็น สายคล้องคอตัวแซกนะครับ ในถุงนี้ก็จะมี นี่นะครับมีกุญแจนะครับเอาไว้ขันตรงคีย์นะครับเวลามันหลวมนะครับ อันนี้จะเป็นคอกกีดนะครับเอาไว้ทาตรงคอแซก ลิ้นแซกนะครับก็จะมีแถมให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็น mouthpiece หรือปากเป่านะครับ ก็จะมาพร้อมฝาครอบ ลิ้นที่รัดลิ้นนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ก็จะห่อมาผ้าสีขาวนะครับเดี๋ยวขอยกออกก่อนนะครับจุดเก็บคอแซกนะครับรุ่นนี้จะมาเก็บไว้ในตัวแซกนะครับผมก็จะห่อมาในผ้านะครับ จะให้ดูตัวคอแซก อ่าตัวนี้คอแซกของเทเนอร์แซกโซโฟนนะครับ แล้วก็เขามีแถม แปรง นะครับแปรงทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ เราเล่นเสร็จเราก็เอามาเก็บเข้าไปในตัวเครื่อง ก็มีแถมให้ คราวนี้มาดูตัวเครื่องนะครับผมสเปคตัวเครื่องนะครับก็จะทำด้วยทองเหลืองนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ชุบนิกเกิลนะครับผมก็จะมีทั้งชุบนิกเกิล ชุบเงิน silver แล้วก็เป็นชุบสีทองนะครับผมรุ่นที่มาให้ชมจะเป็นชุบนิกเกิลนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับมาดูที่ยี่ห้อนะครับก็จะอยู่ที่ ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นรุ่น Symphony นะครับรุ่น JYTS นะครับ อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทเนอร์แซกโซโฟนนะครับขนาดมาตรฐานเลยคีย์นะครับผมตัวนี้จะเป็นคีย์ B flat นะครับ ตัวนวมก็มาตรฐานนะครับตัวนี้ นี่จะลองประกอบให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ปลั๊กเป่า อ่าเสร็จแล้วนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเทเนอร์แซกโซโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือโรงเรียนนะครับก็สามารถทักแชทสอบถามและสั่งซื้อกับทางร้านได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
S K P Music Shop, S K P Music Shop.